แกะเสื้อแขนยาวกัน สีดำ
ไหนพือออกสิ มันตัวใหญ่ไหม
ไม่รู้ก็จะเข้าวงวัดมาสิ
ลองใส่สิ เสื้ออะไร เสื้อนักมวย มันคือใคร นักมวยคนนั้นคือใคร
ไม่รู้จำชื่อไม่ได้ มันตัวใหญ่นิดนึง
ไหนหันมาดู
โอเค
อันนี้สั่งเบอร์อะไร
เขาบอกว่าเบอร์ M เหมือนกับเสื้อ BUS เลย
เหรอ
ใช่ ไม่รู้ว่ามันเท่ากันไหมสีดำสวยไหม
สวยชอบไป
ชอบสีดำ
ใครสักให้
ฮะ
ใครสั่งให้
ป๊าป๊า
ใครหันมาสิจะอ่าน หันชื่อมาสิ
ข้างหน้านะ
เออ ข้างหน้าก็ได้ บ้านอะไรวะ บาง
แสน
บางแสน ไฟขับ
ไฟขับ
โอเค